แหกแล้วอะมันเริ่มแหกไปนิดนึงแล้ว ก็คือทุบแตงโมด้วยฝ่ามือ เหมือนจูแค้นแตงโมมากเลยอะ Oh my Lord Jesus สวัสดีค่ะมาช่องจูนี่จอมแก่น เย้วันนี้ก็แปลกใหม่นิดนึงนะคะ เป็นคอนเทนต์หาทำนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นว่า setting ข้างหลังจูก็คือไม่ได้อยู่ในห้องนะคะ คืออยู่ข้างนอกค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ที่จริงๆแล้วจูอยากจะทำมานานนะคะ คือจูไปสะดุดตาตอนที่จูดูรายการวัยรุ่นวัยฝันนะคะ หรือว่า Youth with You ค่ะ คือในนั้นเนี่ยเขาให้โชว์ความสามารถพิเศษของน้องๆไอดอลกันนะคะ แล้วก็มีไอดอลผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาทุบแตงโมด้วยฝ่ามือตัวเองนะคะ แล้วมันก็ทุบแล้วคือเขาหักอ่ะ คือตั้งแต่ตอนนั้นมานะคะ จูก็มีความฝันว่าจูอยากจะเป็นผู้หญิงแบบนั้นนะคะ ก็คือทุบแตงโมด้วยฝ่ามือตัวเองค่ะ วันนี้ก็เลยมาเลยครับผมกับคอนเทนต์หาทำนะคะผม <laughs> คือคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วอะคือคิดได้แค่คอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็คือทุบแตงโมด้วยฝ่ามือ นี่ครับผมแตงโมจู คือจูก็ไม่รู้ว่าต้องซื้อแตงโมยังไงนะคะ ก็เลยซื้อมา 2 ลูกนะคะจะนี่นะคะผมแตงโมนะคะ แตงโมลูกใหญ่ๆวางแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นแตงโมนะครับ ซึ่งกี่กิโลเนี่ยเดี๋ยวจูขอดูก่อนนะคะ ในป้ายมันคือ 5 กิโลทุกคนลูกนี้นะคะผมลูกแตงโม 5 กิโล อีกตัวหนึ่งจะเป็นขนาดลูกที่แบบว่าเล็กกว่าเดิมแต่ดอนซันนี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่งนะคะผม นี่ตัวนี้นี่มี 3 กิโล ก็จูซื้อมามี 2 ลูกนะคะผมลูกนี้เป็นลูก 3 กิโล ส่วนอีกลูกใหญ่ๆนี้เป็นลูก 5 กิโลนะคะ จูก็จะลองมาทุบแตงโมดูนะคะว่าจะสามารถทุบแล้วแตกได้เหมือนไอดอลคนนั้นหรือเปล่า คือในบรรดาไอดอล C-pop นะคะเขาหาทำกันนะเขาก็แบบทุบแตงโมกันนะไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะเท่าที่จูดูเหมือนแบบมีหลายคนด้วยจูก็เลยอยากจะมาลองดูนะคะว่าถ้าสมมติเนี่ยอย่างจูนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆที่สูง 155 นะคะ น้ำหนักไม่บอกนะคะทุกคน ผู้หญิงตัวเล็กประมาณนี้เนี่ยจะสามารถทุบแตงโมแล้วแตกได้หรือเปล่า รถเดินผ่าน อุ้ยกล้องสั่น กล้องสั่นเลยอะ โอ้ก็ก่อนที่จะเริ่มทุบแบบจริงจังนะคะจูก็อยากจะบอกกับน้องๆหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ว่าอย่าหาทำนะคะ คือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ทำแล้วมีประโยชน์เลยนะคะ ก็ทุกคนใครที่ดูนะคะ ก็เอาไว้ดูแบบเพลิดเพลินเฉยๆนะคะ ดูแค่จูก็พอแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยจูก็ฝึกมาแล้วนะคะ ต่อยอากาศต่อยทุกอย่างมาแล้วนะคะ ก็แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองน่าจะทุบได้นะคะ มีความมั่นใจตรงนี้อยู่ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะปกติเป็นคนที่หาทำอยู่แล้ว อ่ะจูมาเริ่มตัวเล็กก่อนแล้วกัน คือในคลิปอ่ะขึ้นคลิปให้ดูนะคะ ในคลิปคือเขาใช้ฝ่ามือแบบอย่างเงี้ยแหละ แล้วเขาก็ทุบอ่ะ เดี๋ยวลอง คือแบบถ้าจูเอาแรงกว่านี้นะคะ มันจะเริ่มเจ็บมือแล้วอะแบบตอนนี้ก็คือเริ่มเจ็บมือแล้วอะถ้าทำแรงกว่านั้นจูรู้สึกว่ามือจูได้หักแน่เลย แล้วก็มีบางคลิปนะคะที่จูดูนะคะ คือเขาจะใช้สองมือนะคะ ทุบเข้าไปอะ อ้าว เจ็บอะทุกคนมันเริ่มแดงแล้วในกล้องเห็นไหมว่ามันแดงอะทุกคนคอนเทนต์หาทำจริง เดี๋ยวจูขอลองเปลี่ยนลูกนะคะเปลี่ยนเป็นลูก5กิโลเหมือนจูแค้นแตงโมมากเลยอะเฮ้ยทำไมมันแบบมันเจ็บจริงนะคะทุกคนแบบ ต้องลองให้ผู้ชายลองดูไหมอะทุกคนคือมือจูอยากจะบอกว่ามือจูเล็กนะคะคือมือจูเล็กมากนะคะจูเป็นคนที่มือเล็กเท้าเล็ก หูเล็กนะคะแต่ว่าหน้าบานหัวใหญ่นะคะก็มีความเป็นอนิเมะแบบการ์ตูนตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้ มาเดี๋ยวจูจะลองทุบอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันจะได้หรือเปล่า นี่คือจูใช้แรงแบบระดับแบบประมาณ3ของจูนะคะในการทุบค่ะ เฮ้ยมันแบบเหมือนตรงนี้มันแบบมันบุบลงไปอะทุกคนลองดูคือจูทุบตรงนี้ตลอดนะคะแล้วมันก็เริ่มแบบว่ายุบลงไปจูคาดว่าถ้าจูทุบไปอีกแป๊บหนึ่งอะมันน่าได้แล้วแต่จูต้องทุบรอบรัศมีอย่างเงี้ยเขาทำยังไงที่แบบว่า ครั้งเดียวคือไปเลยหันครึ่งเลยอะเดี๋ยวจูลองดูอีกที คือจูคาดว่าถ้าสมมติจูจะผ่าหรือทุบมันได้นะคะคงต้องใช้เวลา1วันในการแบบทุบมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะหันครึ่งนะคะซึ่งจูรู้นะคะว่าอย่างจูเนี่ยน่าจะทำไม่เฟี้ยวฟ้าวเฟียดฟาสเหมือนไอดอลจีนที่จูดูนะคะว่าแบบทุบทีเดียวคือมันผ่าครึ่งเลยนะคะจูก็เลยไป search ออนไลน์มาดูนะคะว่ามี trick อะไรหรือเปล่านะคะในการผ่าแตงโมโดยใช้ฝ่ามือตัวเองค่ะก็จูก็ได้ดู trick มาบ้างนะคะคือเขาบอกเนี่ยถ้าสมมติเรามีตัวเหรียญนะคะเหรียญ10 บาท5 บาท1 บาทเรานะคะกับตัวมีดนะคะคืออยู่ที่ว่าเราจะใช้ตัวไหนนะคะว่าจะใช้มีดหรือใช้เหรียญลูกแตงโมเราจะกลิ้งไปไหนก็คือในกรณีแรกนะคะเราใช้เหรียญเนี่ยกรีดไปรอบวงกลมนะคะรอบเขาเรียกว่าอะไรอะจุดศูนย์กลางเอ้ยไม่ใช่ดิรอบวงกลม รอบวงกลม คือรอบวงกลมนะคะคือค่อยๆกรีดมันไปนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ใช้มือผ่ามันก็จะหั่นครึ่งนะคะอ่ะจูจะลองใช้วิธีนี้นะคะกับลูกแตงโม5กิโลของจูนะคะในการกดมันเข้าไปมันยากอะทุกคนคือแค่กดเหรียญเข้าไปมันยังกดไม่ได้อะกดไม่ได้ คือในคลิปที่จูดูคือเขาแบบแค่กดแป๊บเดียวมันก็แบบกดเข้าไปได้แล้วว่ามันเปลือกจูมันหนากว่าป้าหรืออะไร อ๋อไม่ได้อะ คือถ้าสมมติขุดไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนมันจะช่วยนะคะทุกคนขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจูเริ่มเห็นหนทางของจูแล้วค่ะทุกคน โอ้โหกว่าจูจะทำเสร็จนะคะจากฟ้าสว่างกลายเป็นฟ้ามืดอะทุกคน
A few moments later.
อุ๊ยทุกคนจูเริ่มเสียบเข้าไปได้แล้ว ดูตาดานดูครับผมจากอะไรแล้วเป้าหมายจูที่จะผ่ามันได้นะคะกับไอ้นี่จูก็รู้สึกภาคภูมิใจมากแล้วนะคะที่สามารถเสียบเหรียญเข้าไปได้นะคะมาจากนั้นก็คือผ่ามันไปก่อนนะคะหมายถึงแบบอุ้ยยากจังคือค่อยๆกรีดมันไปรอบวงกลมนะคะ เป็นคนที่ไม่เคยวาดวงกลมแล้วมันแบบเป็นวงกลมกับชาวบ้านเขาเลย มันต้องได้ โอ้วางสวย <laughs> คือรู้สึกเหมือนมันจะแบบนุ่มนวลกว่าตอนที่จูยังไม่ได้กรีดมันรอบวงกลมนะคะแต่แบบมันก็ยังเจ็บมืออยู่อะทุกคนขอพักไอ้ลูก5กิโลจูก่อนนะคะขอมาใช้อีกวิธีใช้มีดผ่ามันน่าง่ายกว่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่แบบว่าจะเป็นทริคง่ายๆสำหรับคนที่แบบอยากหาทำแบบจูนะคะก็คือกรีดมันรอบกลมๆมันก่อน การที่แบบว่าผ่ากินแตงโมมันยากลำบากขนาดนี้ค่ะตอนนี้เป็นสภาพแบบนี้แล้วนะคะหลังที่กรีดรอบไปแล้วอะรอบกลมๆแล้วเดี๋ยวจูจะลองใช้ฝ่ามือทุบมันดู ก่อนจะทุบคือแบบทำใจนานมากมันเจ็บอะ เฮ้ยทุกคนดูจูรู้สึกว่ามันเริ่มมาละ โอเคทุกคนมันเริ่มแบบว่าแหกแล้วอะมันเริ่มแหกไปนิดนึงแล้วจูว่าอีกรอบหนึ่งน่าจะได้ละแต่มือเจ็บมือมากตอนนี้ เฮ้ยเริ่มมาดูมันแหกแบบมันแหกมากแล้วทุกคนเริ่มเห็นเนื้อข้างในแล้วอ่ะ อีกรอบหนึ่งจูว่าจูน่าทำได้แล้ว ทำได้แล้วสำเร็จแล้วตัวนี้อ่ะวางไว้ข้างๆก่อนนะคะเพราะว่าอย่าลืมไปว่าเรายังมีแตงโมหนัก5กิโลค่ะตอนนี้นะคะผมเรามาต่อด้วย <laughs> อีลูก5กิโลนะคะกับใช้เหรียญกรีดมันไปรอบๆนะคะคือกรณีนี้นะคะจูรู้สึกว่ามันก็มีประโยชน์นะคะถ้าสมมติเราไปแคมปิ้งข้างนอกเนี่ยเรามีแตงโมนะคะแต่เราไม่ได้พกมีดไปนะคะเราก็ไม่สามารถกินแตงโมได้ใช่ไหมในกรณีนี้เราทำอะไรเราก็หยิบเหรียญของเรามานะคะแล้วก็กรีดมันไปรอบกลมๆนะคะแต่ว่าระหว่างที่กรีดนะคะมันต้องใช้แรงที่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ มาก็ผ่าเข้าไปลึกพอสมควรนะคะแล้วลองมาดูว่าจูจะสามารถใช้มืออันเล็กๆของจูเนี่ยผ่ามันได้ไหมอุ้ยรู้สึกว่าง่ายมากขึ้นเหรอทุกคนคือแบบไม่ต้องใช้แรงจูก็รู้สึกว่าเหมือนมันกำลังจะแบบว่าถูกผ่าครึ่งเริ่มมาเนี้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันมาว่ะมันมา ว้าวว้าวชอบจังอีกรอบนะคะทุกคน อ้าวเจ็บ ขอพักแป๊บนึงเจ็บมา
เอาสาวบางโพนี่โกจริง เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
แตกไปอีก เดี๋ยววางเรียงวางเรียงให้มันดูสวยๆหน่อยคือตอนนี้เริ่มพูดไม่ชัดแล้วอะคือแบบลิ้นพันไปหมดแล้ว ทาน หวานมาก แบบ ใช้มือผ่าเองแล้วอะมันหวานกว่าปกติว่ะ มีความสุขนะคะ ได้กินแตงโมนี่ใช้มือผ่าเองอ่ะทุกคนคลิปนี้นะคะผมจูก็ได้ทำแบบว่าแบบทดลอง หรือว่าเรียกว่าคอนเทนต์หาทำนะคะ ก็คือการมาใช้ฝ่ามือนะคะ ทุบแตงโมค่ะเฮ้อจูไม่รู้นะคะว่าไอดอลจีนที่จูดูเขามี trick อะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจูก็ไปลองหาในเน็ตนะคะ ก็คือ trick ที่เขาแนะนำมาก็คือใช้เหรียญกรีดไปรอบกลมๆนะคะ จากนั้นก็ใช้มือผ่าค่ะ คือถ้าใครที่แบบว่ามือแรงเยอะนะคะ อาจจะทุบแค่รอบเดียวก็คือผ่าเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ จูก็เคยคิดว่าจูนี่ก็เป็นคนที่แบบว่ามือหนักแรงเยอะนะคะ แต่วันนี้ก็คือเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ถือว่าทำได้ค่ะ ทุกคนมีความ proud of นะคะ มีความภูมิใจตัวเองในระดับหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่เราก็แบบใช้วิธีการโกง <laughs> ใช้วิธีการโกงหรือใช้เหรียญใช้มีดผ่ามันก่อนนะคะอ่ะยังไงแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องจูนี่จอมแก่นนะคะ ผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ตบกล้องไหนดีอะ กล้องนี้ตบไม่โดน เอ๊ะอันนี้ได้อัดปะวะ Oh my Lord Jesus ไม่ได้อัดกล้องนี้